สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์มาดูกันซิว่าดวงประจำสัปดาห์นี้ของท่านเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับท่านบ้างเอ่ย ไพ่ตัวตนของชาวราศีกันย์ประจำสัปดาห์นี้ก็คือสามดาบ คุณรู้สึก เสียใจผิดหวังเหมือนถูกหลอกลวง หรือบางท่านชาวราศีกันย์อาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าก็เป็นได้เช่นกัน หรือ เป็นโรคหัวใจกำเริบ ควรจะไปตรวจเช็คดูนะคะ เอ่อ ไพ่สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกก็คือสองเหรียญ เป็นลักษณะของบุคคลที่พยายามหมุนเงิน คืออาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินน่ะ คือรับซ้ายจ่ายขวา หมุนเงิน เอาตรงนั้นมาโปะตรงนี้อะไรแบบเนี้ย มีปัญหาด้านการเงินน่ะ ที่เข้ามากระทบราศีกันเนาะ อือฮึ หรือบางท่านก็อาจจะมีเอ่อ เป็นลักษณะของคนที่ เอ่อ กำลังได้ทำอะไร เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อลงทุนเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะนะ เกี่ยวกับการเล่นหุ้นซื้อหุ้นอะไรแบบเนี้ย อือฮึ ถ้าไม่เล่นหุ้นก็หมุนเงิน และเอ่อ สิ่งที่คุณคาดหวัง ก็คือราชินีไม้เท้า คุณคาดหวังที่จะมีความมั่นคงในเรื่องการงานและการเงิน หรือแม้กระทั่งคุณ เอ่อต้องการเป็น เอ่อผู้ที่ อยู่ในตำแหน่งที่สูงส่ง ก็คือเหมือนกับอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะนะ หรือแม้กระทั่งเอ่อเป็นคนที่ให้คำปรึกษา ที่ดีเยี่ยมกับคนอื่น ส่วนอดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว The Hermit ก็คือการอยู่คนเดียว การ ปลีกวิเวก การศึกษาหลักธรรมคำสอน การคิดทบทวน อดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง คุณควรจะแก้ไขอะไรบ้าง ส่วนไพ่ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานก็คือ ราชินีถ้วย ช่วงนี้คุณต้องพยายามอยู่แบบประหยัด ต้องพยายามรักษาสิ่งที่มีเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน คุณต้องพยายาม รักษาประคับประคองเอาไว้ ต้องอยู่บ้านแบบนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านสักเท่าไหร่อะนะ เออส่วน ไพ่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือ The Tower อาจจะมีการทะเลาะวิวาท หรืออาจจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อย หรือแม้แต่คุณอาจจะมีรายจ่ายก้อนโตเข้ามาแบบกระทันหัน แบบที่คุณยังไม่ทันตั้งตัว ก็เป็นได้เช่นกัน หรือบางคนอาจจะมีเอ่อ เอ่อเหตุให้ต้องเอ่อซ่อมแซม ต่อเติมบ้านอะไรแบบเนี้ย อือฮึแม่หมอบอกไปครบแล้วอะเนาะ โอเค เอ่อสิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ ราชินีดาบ นั่นก็คือ เอ่อ ราชินีดาบก็หมายถึงว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบากของคุณน่ะนะ มันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจลำบากใจ เป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบาก หรือบางท่านถ้ามีเรื่องต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย ก็ อาจจะเจอคนที่เป็นผู้พิพากษาที่เป็นคนที่ เอ่อเถรตรง เป็นคนที่เด็ดขาด เหตุผลมาเหนืออารมณ์ หรือแม้แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ย ถ้าเป็นงานราชการเนี่ย ก็ ชาวราศีกันบางคนอาจจะอยากทำงานราชการก็เป็นได้เช่นกัน แต่มันมาอยู่ในสิ่งแก้ไขไง คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำ หรือภรรยาของคุณ อาจจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด คือตัดสินใจอะไรแล้วก็คือไม่เปลี่ยนใจอ่ะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ฆ่าได้หยาบไม่ได้แบบเนี้ย อาจจะอยากเปลี่ยนใจภรรยาตัวเอง ให้ทำตามใจคุณอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเธอเป็นคนที่เด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวไง อันเนี้ยก็เป็นได้เช่นกัน เอ่อ ส่วนไพ่คำแนะนำก็คือแปดถ้วย เอ่อ คุณต้องห่างไกลกับคนรักในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือแม้แต่ชาวราศีกันบางคนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงสายงานที่เคยทำอยู่ไปเลยโดยสิ้นเชิง สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไข โอ้ไม่ใช่ขอโทษค่ะ เออสิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจก็คืออัศวินดาบ คุณมีความใจร้อนที่อยากจะรีบเร่งเข้าไปแก้ไขปัญหา แต่ความใจร้อนของคุณมันอาจจะทำให้คุณขาดสติ จากคนฉลาดคุณอาจจะกลายเป็นคนโง่เขลาก็เป็นได้เช่นกัน ถ้าคุณรีบร้อนที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามแต่แม้แต่เรื่องงานคุณอยากได้ให้มันประสบความสำเร็จโดยเร็ว แล้วคุณก็รีบเร่ง มันก็เป็นไปไม่ได้อะนะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ส่วนไพ่ใบสรุปของชาวราศีกันก็คือเด็กดาบ เอ่อ ไพ่ใบสรุปอาจจะบอกคุณว่าขอให้คุณ เอ่อ รอคอยข่าวสารให้แน่นอนซะก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไป ต้องดูทิศทางลมก่อน หรือแม้แต่บางคนที่มีเรื่องอะไรที่อยากจะเคลียร์เพื่อการตัดสินใจอ่ะ ก็ขอให้รอจังหวะก่อน หรือแม้แต่ชาวราศีกันบางคนน่ะ ถ้าเป็นคนที่ดื้อด้านน่ะนะ เอ่อ อันนี้แม่หมอขอพูดตรงๆหน่อยนะ ชาวราศีกันบางคนถ้าเป็นคนที่มีลักษณะดื้อด้านอะไรแบบเนี้ย ก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณควรจะซอฟต์ๆลงบ้างอะนะ เพราะว่าไพ่ เอ่อ ใบสรุปเนี้ยมันเป็นทั้งไพ่คำแนะนำ มันเป็นทั้ง เอ่อ ไพ่ที่จะ เอ่อ จะเตือนคุณด้วยอะไรบางเรื่องอะไรแบบเนี้ยนะ ก็คืออย่างที่แม่หมออธิบายมาก็คือ เอ่อ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไร คุณควรจะรอคอยข่าวสารให้แน่ชัดก่อน หรือถ้าคุณต้องการเคลียร์อะไร ก็ ขอให้เคลียร์สิ่งที่คาใจซะก่อน ก่อนที่คุณจะเดินต่อไป ให้ดูทิศทางลม หรือถ้าตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดื้อรั้น หัวแข็ง คุณก็ควรที่จะซอฟลงบ้าง อ่อนโยนบ้าง บางทีอะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ชาวกัน เพราะว่า คุณอาจจะเป็นคนดื้อหน่อยอะนะ เพราะว่าไพ่ใบสรุปเตือนมาในสัปดาห์นี้อะเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีกันแม่หมอก็ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไป จงจำไว้เสมอว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือตรงแค่บางอย่าง ก็ มันก็เป็นได้เช่นกัน เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ มันเป็นส่วนรวม บางคนอาจจะตรงบางเรื่อง บางคนอาจจะไม่ตรงเลย ถ้าใครตรงก็แสดงว่าเรา มีวาสนาต่อกัน ก็ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ขอจบคำทำนายแค่นี้ค่ะ ราศีกัน